สวัสดีครับ สวัสดีครับ วันนี้หน่วยงานจักรกลครับศูนย์วิจัยข้าวนครราชสีมาครับ ก็ มาตรวจเช็คช่วงล่างครับของนิสสัน BIG M หรือเป็นพวกตระกูลฟอนเทียพวก BIG M 2005 2007 ครับ วันนี้เรามาเช็คตัว ผ้าเบรกหน้าครับ หรือดิสเบรกหน้าของรถยนต์ที่เราใช้นี่ครับรถยนต์ที่หน่วยงานของเราใช้ครับว่า สภาพผ้าเบรกเป็นยังไงบ้างหมดหรือยังเพราะว่าช่วงนี้หน้าฝนนะครับ ต้องให้ความสำคัญเป็นพิเศษนะครับเกี่ยวกับเรื่องระบบเบรกเนาะ การตรวจเช็คนะครับนี่เราใช้ประแจเบอร์ 14 ครับดูหน้าตาของตัวนี้แม่ปั๊มนะครับตัวนี้แม่ปั๊มดิสเบรกหน้า ครับตัวนี้ก็จะเป็นชุดยึดมันครับนี่จุดยึด น็อตมันนะครับใช้ประแจเบอร์ 14 ครับคลายตัวล่างตัวนี้ แล้วคลายออก ทวนเข็มนาฬิกาถ้ามองทางนี้เราต้องทวนเข็มนาฬิกาไปอย่างนี้เนาะ โอเค ออกแล้วแล้วก็ คลายน็อตจนหลุดนะครับ ให้หลุดหมดเลยแล้วก็ลองดู ยกตัวนี้ขึ้นครับจับอย่างนี้แล้วก็ยกนี้ขึ้น โยกโยก นี่ครับ ดูว่าเป็นยังไง แกะออกมาเลยครับนี่
อืม
โอ้ปิ่มแล้วนี่ปิ่มเนาะ
บิม
ก็จะหมดแล้วก็ถือว่า
ติดพอดี
ตรวจเช็คเจอพอดีนั่นแหละ
ถ้าใช้อีกสักเดือนก็หมด
ถ้าขนาดนี้ใช่สักประมาณอาจจะได้อยู่แหละประมาณสักเดือน
เดือน2 เดือนน่าจะได้
2 เดือนถึงหรือเปล่าถ้าเราออกทุกวัน
ถ้าไม่โดนน้ำก็ไม่เท่าไหร่นะ
ถ้าเราออกทุกวันก็คืออาจจะไม่ถึง
อ่าใช่
เนาะ ก็โอเค ในรู้สึกว่ายังเหลือหนากว่า
น่ากลัว
สักหน่อยหนึ่งเนาะ แต่ก็เอาละถึงระยะต้องตรวจเช็คแล้วครับแล้วก็เวลาเราเปลี่ยนนะครับนี่บีบตัวลูกสูบครับพิสตันมันกลับเข้าไปข้างใน ให้สุดเนาะแล้วก็สิ่งที่ต้องเปลี่ยนคือยางกันฝุ่นครับนี่สำคัญเลยนี่เห็นไหมมีแต่ดินไหมนี่
กินหมดแล้วกินเต็มแล้ว
ดินเต็มเลยนะ ยางกันฝุ่นตัวบน กันฝุ่นตัวล่างครับตัวนี้เนาะ ตัวล่างตัวนี้ตัวหนึ่งเขาต้องเปลี่ยนครับเปลี่ยนเลยนี่ดู
อือหือสนิม
สนิมครับล้วนครับสนิมล้วนเพราะว่า ตัวลูกสูบถ้าสมมติว่าผ้าเบรกมันบางเมื่อไหร่ตัวเนี้ยมันจะถีบออกห่างไปพอห่างไปมันจะดึงชุดนี้ออกไปด้วยนี่ตัวนี้ก็จะหลุดจากชุดล็อกตรงนี้มัน เนาะนี่จะมีรู้สึกว่าจะมีตัวล็อกข้างในอยู่เลย เป็นเบ้าเล็กๆมันจะหลุดออกทำให้ตัวฝุ่นเข้าไปข้างในได้เนาะนี่เราต้องแขวนไว้กัน ต้องหาอะไรแขวนไว้ ครับนี่แหละวิธีการตรวจเช็คก็จะประมาณนี้ครับต้องดูว่ายางเนี่ยตายหรือยัง นี่ยางกันฝุ่นได้ไหมตายหรือยังถ้ามันตายแล้วเราก็ต้องเปลี่ยน โอเค ครับผมประมาณนี้ครับ
โอเค
สวัสดีครับ